ข่าวอุบัติเหตุบนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 ในเขตพื้นที่อำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมเมื่อวันที่ 27 เมษายน 2565
คนเจ็บเข้าไปโรงพยาบาลแล้วครับ อ๋อครับ ฮะ อืม
ระหว่างรถยนต์กระบะกับรถยนต์กระบะมีผู้ได้รับบาดเจ็บ 1 ราย รถยนต์ทั้งสองคันได้รับความเสียหาย
หนูเข้ามาเก็บในนี้ได้ไหมคะ
อะไร
ป้าย
อ๋อเดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวนะ
ค่ะ เดี๋ยวกลัวมันหายไงเจ้าค่ะ
อ่า
บริเวณที่เกิดเหตุเป็นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 212 ซึ่งอยู่ระหว่างดำเนินการก่อสร้าง และยังไม่ได้ส่งมอบ
ผู้ขับขี่คนไหนเนาะ ผมครับ ผู้ขับขี่ด้วยครับ
จากการตรวจสถานที่เกิดเหตุ ทราบว่ารถยนต์คันนี้ขับในทิศทางตรง ส่วนรถยนต์คันนี้ขับในทิศทางอำเภอศรีสงครามมุ่งหน้าทางอำเภอท่าอุเทน ซึ่งถึงบริเวณที่เกิดเหตุจะเลี้ยวขวา